ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน ธรรมดวงจิต กล่าวโดยลักษณะแล้วจิตมีดวงเดียว จะมีจิตเกิดขึ้นซ้อนๆกันมากกว่าหนึ่งดวงในขณะเดียวกันไม่ได้ เมื่อจิตดวงหนึ่งดับ จิตอีกดวงหนึ่งก็เกิดขึ้นต่อเนื่องกัน พระไตรปิฎกสังยุตตนิกายนิทานวรรค พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนลิง เที่ยวไปอยู่ในป่าใหญ่ ย่อมจับกิ่งไม้ มันปล่อยกิ่งนั้นแล้วก็จับกิ่งอื่น มันปล่อยกิ่งนั้นแล้วก็จับกิ่งอื่น มันปล่อยกิ่งนั้นแล้วก็จับกิ่งอื่นฉันใด ธรรมชาติที่เรียกว่าจิตบ้างใจบ้างวิญญาณบ้างก็ฉันนั้น ธรรมชาตินั้นในกลางคืนกับกลางวันดวงหนึ่งเกิดขึ้น ดวงหนึ่งก็ดับไป หรืออาจเปรียบการเกิดดับของจิต กับการจับมือกันของคนหลายๆคน คนที่ยืนเรียงกันเป็นแถวยาว คนแต่ละคนจับมือกันเป็นแถวยาวก็จริง แต่เป็นคนละคนกัน เทียบได้กับจิตหลายดวงต่อเนื่องกัน เป็นคนละดวงกัน คนละขณะกัน การได้เห็นเป็นจิตขณะหนึ่ง การได้ยินก็เป็นจิตขณะหนึ่ง หรืออีกดวงหนึ่ง การได้กลิ่น การลิ้มรส การสัมผัสทางกาย การรู้ทางใจ เหล่านี้ก็เป็นคนละขณะ คนละดวง แต่เนื่องจากจิตเกิดดับเร็วมาก นับได้ว่าเพียงลัดนิ้วมือเดียว เทียบกับหนึ่งวินาที จิตเกิดดับได้ประมาณแสนโกฏขณะ หรือล้านล้านครั้ง และทุกๆครั้งที่มีจิตก็มีเจตสิก คือเครื่องประกอบจิตเกิดขึ้นร่วมด้วยเสมอ หรืออย่างแสงสว่างจากหลอดไฟฟ้าในหนึ่งวินาทีก็มีการสว่างดับต่อเนื่องกันถึงห้าสิบครั้ง เรายังมองเห็นสว่างต่อเนื่องกันตลอดเวลา แต่ด้วยที่จิตเกิดดับเร็วมากและต่อเนื่อง เราจึงไม่อาจแยกแยะได้ว่าเห็นขณะหนึ่ง ได้ยินขณะหนึ่ง จิตเกิดดับแต่ละครั้งก็เป็นปัจจัยส่งต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆดังนี้ ดวงจิตเดียวท่องเที่ยวไปในวัฏฏะ ช่วงขณะเกิดต่อพ่วงหลายดวงนับ ลัดนิ้วมือคือดวงแว่นแสนโกฏนับ ล้านล้านกับ ดับเกิดต่อก่อดวงใจ องค์พุทธแก้วเปรียบแล้วแนวกับจิต สิ่งไม่ติดสนิทลิงจับกิ่งไม้ จับกิ่งนี้มีเปลี่ยนหมุนเวียนไว ดวงจิตให้ใช่ดั่งลิงสิ่งเปรียบไป แม้กลางวันพลันจิตเปลี่ยนหมุนเวียนช่วง กลางคืนล่วงดวงจิตต่อก่อเปลี่ยนให้ ทั้งวันคืนตื่นลุกนั่งทั้งเดินไป จิตดวงให้ได้หมุนช่วง พ่วงต่างดวง การเกิดดับกับดวงจิตติดต่อเรื่อง ดังคนเนื่องเรื่องจับมือถือต่อพ่วง ยืนเรียงแถวแนวเรียงเดี่ยวเกี่ยวมือควง จิตหนึ่งดวงช่วงหนึ่งคนไม่ปนกัน คนขณะกะจิตหนึ่งซึ่งการเกิด มองดูเถิดเกิดขณะกะจิตนั้น ด้วยเกิดรู้ดูเร็วไปใช่ตามทัน ขณะพลันรันไหลลื่นหมื่นล้านดวง จิตดวงตาคลามองดูผู้สัมผัส จิตเร็วผลัดจัดเปลี่ยนติดชิดติดพ่วง จิตเกิดดับนับต่อกันนั้นมากดวง จิตติดพ่วงล่วงโกดล้านล้านล้านไป จิตของหูชูยินเสียงสำเนียงรู้ จิตหูผู้ชูแยกเสียงสำเนียงได้ จิตเคยผ่านประสาทรับจับแยกไป จิตรู้ได้ร้ายหรือดีนี่แยกไว จิตรับกลิ่นทวินต้องจ้องรับรู้ จิตชื่นชูรู้กลิ่นดียินดีให้ จิตไม่รื่นหื่นด้วยกลิ่นผินหนีไป จิตรู้ให้ได้กลิ่นดีมีมาวน จิตรู้รส สดซาบซ่านงานลิ้นจิต จิตรู้ติดฤทธิ์รสลิ้นทวินสน จิตรู้นายคลายรสลิ้นไม่ผินวน จิตรู้สนปนรสรับ กลับชอบคลาย จิตสัมผัสจัดต้องกายให้รู้สึก จิตตรองตรึกอ่อนแข็งไปให้รู้ได้ จิตธาตุรู้สู่ต้องตำเกิดตามกาย จิตชอบนายคลายสัมผัสจัดรู้ดี จิตรู้นำธรรมารมณ์ชมชื่นจิต จิตตามติดชิดตามธรรมตามรู้นี่ จิตรู้ธรรมตามตนติดจิตรู้ดี จิตตัวนี้ที่ติดธรรมนำติดใจ